อ่ะ ฟัง อ้าว ฟัง ครูเมย์ให้พี่ตีอ่านหนังสือ แล้วเดี๋ยวครูเมย์จะเรียกพี่ตีมาทำอะไร มาทำอะไร อ่ะถ้าไม่ตั้งใจฟังไม่รู้นะ ถ้าสอบไม่ได้จะทำไม
ไม่ผ่า
อืม อ่านหนังสือ แล้วเดี๋ยวครูเมย์จะเรียกสอบ โอเค อ้าว อ่านตรงไหน ไปนั่งอ่านที่โต๊ะ เร็วๆนะ ครูเมย์จับเวลานะ
Skill C four tempo three tempo one tempo
นั่งอ่านดีๆ
two tempo
สองสองแขนอยู่บนโต๊ะ อืม
one tempo
อืม อ่านตรงไหน อ่านไล่ลงมาไงครับ
S O N G song H A P P Y Happy Birthday G I N G Jingle Bell ข้อที่สี่ขอนออูหนูมออามา รออีลีหนูมาลีข้อที่ห้า baby ข้อที่หกเพลง The Show ข้อเจ็ดอิ่มอุ่นข้อแปดแปด อัมยูเอ็มยูอัมยู อาร์มอาร์มอาร์มยู อัมยูเอ็มยู C เท่ากับโด D เท่ากับเร E เท่ากับมี F เท่ากับฟา G เท่ากับซอน A เท่ากับลา D B เท่ากับดี C เท่ากับโด C เท่ากับโร C B เท่ากับที A เท่ากับลา G เท่ากับซอน F เท่ากับฟา E เท่ากับมี C เท่ากับเร
อืม
C
ด
E เท่ากับเร
ี
C เท่ากับโด โด โด มี เร เร ฟา มี มี ซอน ฟา
สำเนียงเสียงให้ถึงด้วยสิ
ฟา ฟา ลา ซอน ซอน ที ลา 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 โด ที ที เร โด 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 ลา โด โด ลาโดโดลาโดโดลา โดโดลา ทีทีซอน ลา ลาลาฟา ซอนซอนซอนมี ฟาฟาฟาเล มีมีโด เล เลเลเลโด ลงช้างขึ้นขึ้นช้าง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 ลงช้างขึ้น ช้างลงช้างขึ้นขึ้นช้างลงช้างขึ้นขึ้นช้างลง
ชื่อของคอร์ดล่ะ
ช้างขึ้นขึ้นช้าง
ชื่อของคอร์ด อ่านว่าคอร์ด พูดนำหน้าก่อนว่าคอร์ด พูดคำนำหน้าก่อนคำว่าคอร์ดแล้วก็ชี้ ตรงที่อ่าน
คอร์ด F คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด F คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด
ถ้ามันครบก็ทำยังไง
C G A F F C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  ผิดผิดแพตเตอร์ใช่ไหมพี่ผิด อ้าวพี่แพตเตอร์หนังสือขาดครับ
ความหมายของนิ้ว
นิ้วนิ้วโป้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
ต้องอ่านยังไง
ตื้อพี่แพตเตอร์ตื้อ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 ดื้อ ตื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อตื้อ
ชี้ตามหรือเปล่านะอ่าน
ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ ตึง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 มีโซมีโซ ทีมีโซทีมีโซ มีโซทีดึงดึงดึง ดึงดึง ดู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 
อ่าความหมายของนิ้ว
ความหมายของนิ้ว
เพจอะไรหน้าอะไรละ
S six
อือ ดูดีๆหน้าอะไร
ฝึกหาวอร์มนิ้ว พี่แพนเตอร์ ดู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 
หน้าต่อไปหน้าต่อหมายถึงหน้าต่อไป
ดู ดู ครับ ดูดูดู
หน้า P อ่ะ P เท่ากับอะไร
ดูดู ดู ดูเท่ากับนิ้วโป้ง
นะอยู่หน้าไหน
เออเออ P P เท่ากับโป P เท่ากับนิ้วโป้ง I เท่ากับชี้ นิ้ว I เท่ากับนิ้วชี้
I เท่ากับนิ้วชี้
M I เท่ากับนิ้วชี้ M เท่ากับ A M M เท่ากับนิ้วกลาง A เท่ากับนิ้วกลางนิ้ว นิ้วนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วนางเท่ากับ A นิ้วก้อยเท่ากับ G
พร้อมสอบยัง
ข้อสอบแล้วครับ
โอเค เอาแต่คุณยายมา อ่ะปิดสมุดนะ แล้วเอาแต่คุณยายมา
แล้วก็กราบได้ไหมครับ
ฮะ
กราบหนังสือ
ใช่ครับ
กราบหนังสือได้ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องกราบไหม
ต้องกราบ
อืม อืม คุณยายมาสอบ เอาหนังสือวางบนโต๊ะไว้ครับ อ่าจัดที่สอบ ตั้งใจนะ
ครับ
อ่ะเอาคุณยายวางตัก เวลาสอบ สอบคำตอบต้องคุณยายต้องทำไงพลิกพลิกพลิกคุณยายไง คว่ำลง อืม แล้วเอามือวางบน เอามือประสานอยู่บนคุณยาย เออ นั่นแหละ อ่ะ สเกล C เดี๋ยวนะ สเกล C คืออะไร
ตัวโน้ตที่ขึ้นต้นด้วยตัว C
มีอะไรบ้าง
C เท่ากับโด D เท่ากับเร E เท่ากับมี F เท่ากับฟา G เท่ากับซอล A เท่ากับลา D B เท่ากับ G C เท่ากับโด C
รวม
เท่ากับโด
รวมทั้งหมดกี่ตัว
แปดตัว
ข้อที่สาม คอร์ดที่พี่ตีเล่นได้มีคอร์ดอะไรบ้าง
C G A F ฮิฮิฮิ
นึก นึก
อาเวีย
นึก มี C มี G แล้วมีอะไรอีก
A B F
หยุดเล่น มันนั้นครูกากบาทข้อนี้เลยนะ
ลงครับ
อ่าตอบ มีคอร์ดอะไรที่เล่นได้
C G A F
A อย่างเดียวเหรอ
F A minor F E minor
คอร์ดอะไรอีก อะไรที่เป็นทหาร
ดี
ตึงตึง
ดีไมเนอร์
ตึง ตึงตึง
ตั้งแต่คืออะไรครับ
ตึงตึงคอร์ดอะไรที่เป็นคอร์ดตึงตึง
ทหาร
อือหือ อ่าต่อไปข้อที่สี่ basic pattern เล่นยังไง basic pattern
ตึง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 
อ้าวให้ให้ใช้คุณยายเล่น อ่านอ่านอ่านเป็นก็จะคือลง ลงแล้วอะไร
ลง ลงขึ้นเกลือลง
อืม ต่อไปข้อที่ห้า pattern chunk เล่นยังไง pattern chunk เล่นอย่างไร เริ่ม
ครับ
มันก็คือลง
ลงลงช้างขึ้นขึ้นช้าง
โอเค tempo แปลว่าอะไร
จังหวะ
tempo มีอะไรบ้าง
สี่
tempo มีอะไรบ้าง
มีตึงตึงตึงนะครับ
มีอะไรบ้าง tempo มีอะไรบ้าง
สองจังหวะหนึ่งจังหวะ
อือฮึแล้วอะไรอีก
ล้อแล้ว
ได้ไหม
ล้อ ไม่ได้ครับ
ข้อที่แปด อามองหน้าครูเมย์แล้วฟัง อูคูเลเล่มีกี่สาย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
กี่สาย
สี่สาย
ชื่อของแต่ละสาย สายสี่คือเสียง
โซ โด มีลา
ถูกต้อง ศูนย์แปลว่า
โบเบบโลโบเบ
แปลว่า
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ขนมอะไร
อ่ะศูนย์โบเบแล้วยังแปลว่าหมายถึงดีดอะไร
มันดีอะไรครับ
ศูนย์แปลว่าโบเบหมายถึงดีดแต่อะไร
ที่แต่สายเปล่า
ตัวเลขเท่ากับ
ตัวเลขเท่ากับ
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพลงที่พี่ตีเล่นได้มีเพลงอะไรบ้าง เอาคุณยายคว่ำเอาคุณยายคว่ำคุณยายคว่ำครับ
สี่ อะไร
หนึ่ง
ฮิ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 
ครูเมกาเลยแล้วกันข้อนี้ไม่ต้องตอบนะ
ไม่เอาครับฮิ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 
อ่าความคุณยายแล้วตอบ เพลงที่เล่นได้มีเพลงอะไรบ้าง นึกแล้วตอบ
สี่
เพลงที่พี่ตีเล่นได้มีเพลงอะไรบ้าง
เบบี้
หนึ่งเบบี้ชูมือขึ้นมา คุณยายวางตัก
หนึ่งเบบี้
คุณยายวางตัก ตั้งใจไงพี่ตี โอเค ถ้าพี่ตีไม่ตั้งใจไม่ต้องสอบแล้วนะ
ตั้งใจครับ
อ่ะตอบหนึ่ง
Baby
สอง
สอง The Show สามสามสามจิงเกอร์เบล สี่โนวลี ห้า ห้า สเกลซี หก ศูนย์เดียวเจ็ด เจ็ด เจ็ด Happy Birthday ติดคอ แปด แปดดูดู Happy Happy Birthday ดูดูเล เก้า ไม่มีหรอกครับ
ทำไมพี่ตีถึงต้องเล่นอูคูเลเล่
เพราะพี่จะได้ไปสอบครับ
สอบเพื่ออะไร
สอบเพื่อให้เพื่อนครูดูครับ
อ่ะ ต่อไปสอบเพลง Baby ตั้งใจเล่นนะ ถ้าไม่ตั้งใจเล่นครูไม่เขียนคะแนน ครูให้สอบให้เลือกสอบเพลง Baby เริ่ม
You know you love me. I know you care. Your children never and I will there. You want my love. You want my heart. I will you. Never, ever, ever be apart. Harry and I am love is saying, we just say, what are you saying? Take the hand, not take the hand, not look right in my eye. My first love of my heart for the first time and ever like baby, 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 no, baby, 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 no, like baby, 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 no. I love you now, baby, I'm mine now. Baby, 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 no. Baby, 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 no.